อ้าย
บ่ได้ร่อนมาตาไก่ ครับ นี่ วันนี้
นะ เรียบร้อยแล้ว คิวเคลียร์ครัวเลยลูก ทำความสะอาดครัวเลย
มีเป็นผ้าบ่ล่ะ เอาผ้ามาจากพื้นนะ ผ้าสาดสาดจังหน่อยก็บ่สาด เอามาโลดมาเช็ดตองเช็ดหยัง แต่ว่าเฮ็ดออกไปเคลียร์ครัวเลย ล้าง เลยล้างหยังเลย
เคลียร์ครัวเลย ทำความสะอาดล้าง ให้มันเรียบร้อยไปเฮ็ดเป็นอย่าง ได้เป็น 10 พุ้นเลยเนี่ย กินฮอดมื้ออื่นหมดเลยเนี่ย
เออ แม่น
เฮาคนบ่ละเอียดเท่าใด เบิ่งดีๆ มันบ่แตก มันบ่ผสมกัน
โอ้ หอมเนอะลูกพี่ หอมผักชีดิ
เบิ่งด้วย
ไม่ต้องขนาดนั้น
ไปตู้เท่บ่ไป ได้คือกันแม่น
นั่นละ ประมาณนั่นละนั่ง นั่นละ ห่อหนึ่งมันสิประมาณนั่นแหละนะ ตั้งไฟแล้วจับเวลา 30 นาทีกินได้เลย หิวพอดี มันบ่แม่นหมกน้อยๆ เลยใบ <laughs> หมกหนึ่งกินสองคนหมดเลยนะ สวยงาม
เรียกว่ามันได้ มันยังนั่นอยู่ ก็หมกสองถึงงามกว่านี้
แม่นบ่
สองบ่ได้ระดับ
ตอนนี้บ่ได้เนาะ
ตั้งฐานไว้ก่อน
คัดไม้เดียวว่ะ
มือเดียวก็ได้ เดี๋ยวจะรัดคางอีก มันก็ได้กันหัก แต่มันดีด ถ้ามันฮ้อนมันดีดเด้ ไม่กินเขียว
มันต้องไม่กินเขียว มันค่อยแข็ง
กินเขียวแข็งได้ตัวเดียวอยู่เลย ตัวนี้ก็เสื่อนบ่
โอเค เสร็จแล้วขึ้นตั้งเลยเด้อใบ
ครับ ไอ้เขาใส่ไฟไว้แล้วไอ้